โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมสรับนเป็นผมชาริสเก้าสองสามบีครั้งนะผม,ผมก็วันนี้เราก็จะมาทำการบอกวิธีนะผมเคล็ดลับไม่ไม่เชิงลับอ่ะมันก็ผมจะบอกให้คุณชมรู้ทุกคนนะครับผมก็ว่าแบบวิธีไาทำแบบทำใจในการทำไอเอฟิกควีร์สให้จบยังไงนะครับผมก็มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำยากอยู่เหมือนกันนะผมเอฟิกควีรสก็สำหรับคนที่เติมเนี่ยก็น่าจะ เออเติมมันก็ไม่ต้องเล่นแล้วล่ะถ้าเติมนะผมเพราะว่ามันแต่ผมไม่ได้ว่าคนที่เติมนะผมแค่บอกเฉยว่า,วามันเติมแค่แป๊บเดียวมันก็เออทำสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะผมผมผมจะมาบอกให้กับคนที่เขาไม่ได้ไม,ไ,ดไม่ได้แบบเติมมากกว่าแบบนั้นนะผมก็โอเคหมายถึงว่าพวกคนที่เขาเออเล่นแบบฟรีนะผมแบบไม่เติมเหมือนผมนี่แหละโอเคก็เออเออไออันนี้มันก็เพิ่งมาไปนะผมไอ เมื่อกี้นี้ติดตามในเนื้อผมก็ผมซื้อไปสองอันนะผมเ,เป็นคอสตูมผมซื้อของตอแล้วก็ของซิฟไปแต่ของซิฟผมยังไม่ได้ซื้อนะผมถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อเลยอีกออผมว่าถ้าผมลงวิดีโอไปก็คงจะหมดไอ้อเกณการลดราคาแล้วแหละนะครับผมก็นั่นแหละโอเคก็คือมันจะแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีเป็นแตกต่างกันไปเช่นผมสำหรับไอ้เพจคัสมันก็จะมีแบบบางควสที่แบบ ทำยากบ้างทำง่ายบ้างนะผมแล้วแต่เออของที่เรามีแล้วก็ชิ้นส่วนอะไรย่างนี้ก็ผมกาลังอยู่อันนี้นะผมแล้วก็เดี๋ยวผมขอ example หรือว่าแบบยังไงอธิบายคุณผู้ชมให้ฟังก่อนนะผมก็เดี๋ยวสมมุติว่าไม่ทอาบาลนานโมดูนี่นี่นู่ไหนนะเออ,อันออนีู้ความนี่ใช่ใช่เออใช่นี่หว่องนะผมหว่องก็หวอ่หวองเนี่ยคือเราต้องทําให้เขาสีดาว <S <S ใช่ไหมถ้าใครที่ยังไม่ได้ผ่านก็ ไม่ปลายนะผม,ผมก็เป็นกำลังใจให้ก็วิธีทําใจนะผมก็คือเดี๋ยวผมออกไปเลยส,สมมุตินะผมว่าวงเนี่ยคือไม่สมมติหรอกความจริงนั้นนะ่วงเขาก็เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมในการใช้ในการต่อสู้เนะี่ยก็ว่องอยู่ไหนนะอยู่ประมาณใช่ใช่ตรงนี้โอเคก็ว่องเนี่ยเขาจะเป็นตัวละครที่ตู้ไม่เขาเจ๋งเท่าไหร่นะผมเขาจะมีสกิลที่มีติดขัดบ้างนะผมก็ เออถ้าแบบแล้วเราต้องทำเงี้ยผมเพื่อที่จะเอ่อทำเอฟเฟกต t ให้สำเร็จใช่ผมก็ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอย่าไปคิดว่าเราจะทำให้วงเป็นสีดาวผมเอคิดซะว่าเราจะทำเพื่อดอกรสเตรน์นะครับผมให้ได้เขามาเป็นหกดาวเต็มนะผมผมก็ไม่ได้อวดนะผมว่าผมมีหกดาวเต็มหรืออะไรเพราะผมก็ไม่มีหกดาวเต็มนะฮะผมก็เออคิดว่าแบบเออใช้นี้แล้วมันก็ไอใช้ไอวิธีนี้ในการคิดมันก็ดีเหมือนกันนะมันทำให้เราใจเย็นลงแล้วก็ังไงี้ไม่ เคียดจนเกินไปนะผมในการจะทำภารกิจไอเอฟปคสให้สำเร็จนะฮะก็น่าจะแค่นั้นแหละครับผมแค่คิดว่าเอเราทำเพื่อด็อกเตอรนนะเราไม่ได้ทำเพื่อแบบตัวอื่นหรืออะไรงั้นครับผมก็น่าจะแค่นั้นแหละนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงวิดีโอเยอะเลยก็ต้องขออไปจริงๆนะฮะก็ นี่ผมกำลังอยู่ในไอแอนเชนวันนะผมทำให้แอนเชนวันเป็น4ดาวผมมีแอนเชนวันอยู่3าดาวนะผมตันนี้ก็อีกไม่นานก็น่าจะถึงแต่ว่าก็ยังคงนานอยู่นะผมต้องทำไอเควสตว์สิบหลายเควสเลยนะครับผมก็ถ้าสำหรับใครที่ยังทำไม่เสร็จเหมือนผมก็มเป็นกำลังใจให้นะครับผมทำไปด้วยกันนะผมเราจะร่วมทุกร่วมสุขทำไอเอพิเควสตให้สำเร็จไปด้วยกันนะผมวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมผมชาลิสโตไปไม่ขายปลาวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ